Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีครับ
ค่ะ เจอกันใน Financial Advisor Podcast นะคะ อยู่กับพวกเราค่ะ เป็นซีซั่นที่ สาม แล้วนะคะ วันนี้กระแตวรวรรณตินลาค่ะ อยู่กับทางดรเมย์เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับซีซั่นที่ สาม นี้นะคะ อี พี แรกเราจะมาพูดคุยกันถึงว่าทำไมถึงต้องเป็น เอฟ เอ หรือชื่อง่ายๆว่า Why เอฟ เอ อาชีพนี้คืออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้ว เอฟ เอ หรือ Financial Advisor เนี่ยเขาคือใครทำหน้าที่อะไรกันแน่ พี่เมย์คะ สำหรับอันแรกเลยที่อยากรู้และทุกคนก็น่าจะอยาก รู้ด้วยแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอาชีพที่ตอนนี้ค่อนข้างบูมมากเลยนะ แล้วก็เห็นเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยเข้ามาสู่วงการของ เอฟ เอ มากเลย ในฐานะที่พี่เมย์เองก็อยู่ในแวดวงนี้มาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคลุกคลีกับกลุ่มนี้ด้วย ให้พี่เมย์ช่วยอธิบายหน่อยละกันว่าคำว่า
<chuckles> ครับ
Financial Advisor หรือ เอฟ เอ เนี่ยค่ะ หรือภาษาไทยก็คือที่ปรึกษาการเงิน เขาคือใคร เขาทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
จริงๆที่ปรึกษาทางการเงินในยุคนี้นะครับยุคปัจจุบันจริงๆก็มีตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนาะผมคิดว่าที่ปรึกษาทางการเงินในวันนี้ก็คือเป็นบุคคลที่มีความรู้ทางการเงินก่อนเนาะเขามีความเข้าใจทางการเงินการลงทุน แล้วก็สามารถนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาแนะนำเราได้ให้ความรู้เราได้ครับแล้วก็เป็นคนที่จะมาช่วยดูแลเราครับในการเงินการลงทุนของเราเนี่ยในระยะยาวเนาะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือดูแลต่อเนื่องเลยครับคุณกระแตวันนี้ครับ
จริงๆ keyword ที่พี่เมย์พูดมาแต่ชอบคำหนึ่งมากเลย คือคำว่าดูแล อาชีพนี้มันเหมือนแบบคนเข้ามาช่วยดูแล อันนี้แชร์ร่วมกันเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนเข้าใจแบบเห็นภาพมากขึ้นเลยกัน เพราะแต่เองก็เป็นหนึ่งคนที่มี เอฟ เอ ดูแลเหมือนกัน จากที่เคยคิดว่าตัวเองจะดูแลตัวเองได้นะพี่เมย์ แต่พอเข้ามาสู่การลงทุนจริงๆ
<chuckles> ครับ
การดูแลตัวเองแอบใช้เวลาเยอะมากกว่าที่มี เอฟ เอ ดูแลเยอะเลย และพอมี เอฟ เอ เข้ามาเนี่ยมันทำให้การจัดการชีวิตเวลาต่างๆของเรามันเหลือมากยิ่งขึ้น นี่เป็นข้อดีที่แต่เจอเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นมุมมองของพี่เมย์ล่ะคะ อาชีพนี้เนี่ยที่เขามาให้ความรู้ความเข้าใจ
อืม
แล้วก็ดูแลนักลงทุนอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะ อาชีพนี้จริงๆแล้วมันดีต่อคนที่จะเข้ามาเป็น เอฟ เอ หรือ Financial Advisor ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวที่ปรึกษาทางการเงินเองนะครับหรือบางทีเราก็จะเรียก Financial Advisor เนี่ยจริงๆมันมีข้อดีเยอะมากเลยนะครับจากที่เมื่อกี้บอกว่าเขาก่อนที่เขาจะไป service คนอื่นได้เขาก็ต้องมีความรู้ก่อนเขาต้องรู้ก่อนนะครับรู้การเงินรู้การลงทุนก่อนแล้วก็สามารถดูแลตัวเขาเองได้ก่อนถ้าเขาดูแลตัวเขาเองไม่ได้นะก็ไม่สามารถไปดูแลคนอื่นได้นะครับแล้วถ้าเราพอมีความรู้แล้วดูแลคนอื่นได้เนี่ยเราก็เริ่มจัดการชีวิตเราได้ดีขึ้นเราจะบริหารเวลาของเราได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอย่าลืมว่าอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยเป็นอาชีพอิสระนะ เขาสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาได้แล้วแบ่งเวลาได้ดีขึ้นและที่สำคัญนะครับคือมีรายได้ มีรายได้ด้วยทำไปด้วยแล้วมีรายได้ด้วย
อา
นะครับแล้วที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยแล้วผมพูดทุกๆครั้งเลยเนี่ยในสำหรับอาชีพนี้ก็คือว่าหลังเกษียณยังทำได้ต่อหรือพูดง่ายๆคืออาชีพนี้มันไม่ต้องเกษียณนะ ถ้าเรายังต่อ
อืม
license อยู่นะเรายังอยู่ในตรงนี้อยู่ active อยู่ยังทำได้หลังเกษียณด้วยนะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราเริ่มต้นอาชีพนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยเราก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเลิกอาชีพนี้เมื่อไหร่หรือว่าจะเลิกตอนไหนถูกไหมคะมันจะต่างกับการเป็นพนักงานประจำหรือว่าแบบการไปขึ้นอยู่กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนาะซึ่งต้องไปขึ้นอยู่กับว่า performance เราทำได้ตรงตามกับเป้าหมายของบริษัทหรือเปล่าแล้วก็อาจจะต้องเกิดปัญหาอย่างที่เราเจอกันในช่วงยุคโควิดที่ผ่านมาก็คืออาจจะมีการ lay off คนไปเราอาจจะเป็นในหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปต่อกับบริษัทแต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพ เอฟ เอ หรือ Financial Advisor แล้วเนี่ย ถ้าเรายังคงทำหน้าที่ในการให้ความรู้ ซึ่งความรู้นี้ก็ได้ทั้งตัวเราเอง แล้วก็ได้ลูกค้าด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มันก็ อ๋อ ซึ่งถ้าเกิดเราได้อันนี้ออกมา มันก็จะมีแบบระยะเวลาในการทำงานได้ยาวนาน ดูแลได้ตลอด มีรายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ที่น่าสนใจจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆคืออย่างที่บอกไปคือเราดูแลตัวเองได้ด้วยดูแลคนอื่นได้ด้วยแล้วเราก็ทำให้เราสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะดูแลลูกค้าระยะยาวอย่างต่อเนื่องได้ในขณะเดียวกันเราก็
พี่เมย์
balance ชีวิตเราไปด้วยเนาะเราก็โอเคชีวิตเราเป็นแบบนี้นะดูแลลูกค้ามันทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสำหรับอาชีพตรงนี้ ครับ
พี่เมย์ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ เพราะเวลาเราบอกว่าเราต้องดูแลลูกค้าอย่างเงี้ย บางคนรู้สึกว่าการโลกลงทุนเดี๋ยวนี้อะเนาะ คือการดูแลในที่การดูแลพอร์ตการลงทุนลูกค้า หรือว่าดูเป็นองค์ภาพรวมของเรื่องการเงินของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องดูแลแค่ไหนอะคะ แล้วอย่างที่บอกไปเดี๋ยวนี้โลกการเงินมันลงทุนได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เอฟ เอจำเป็นต้อง
ครับ
ขนาดนั้นไหมคะพี่เมย์
จริงๆผมมองว่ามันก็เป็นเส้นทางเนาะเส้นทางที่ปรึกษาทางการเงินแหละว่าวันนี้เรา scope ของเราในเรื่องขอบเขตของการให้บริการของเราวันนี้เราเริ่มยังไงได้บ้างอย่างเช่นถ้าแบบ basic ที่สุดเลยวันนี้ก็อาจจะเริ่มจากการแนะนำการลงทุนเบื้องต้น อ่ะวางแผนมีเป้าหมายเนาะอย่างเช่นเก็บเงินลูกค้าต้องการเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆเราก็สามารถจัดแผนการลงทุนให้ได้นะครับหรือลักษณะที่เป็นลูกค้าที่ต้องมีต้องวางแผนเพื่อลดหย่อนภาษีเนาะก็อาจจะดูแลในเรื่องของการคำนวณนะว่าปีนี้รายได้เท่านี้นะครับต้องซื้อไม่ว่าจะเป็นกองทุนไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะการลดหย่อนภาษีต่างๆเนี่ยต้องคำนวณยังไงบ้างก็ช่วยในการคำนวณก่อนประเมินก่อนเสร็จแล้วก็ไปช่วยเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้า
ค่ะ อืม
นะครับหรือแม้แต่มากกว่านั้นคือยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะแต่ลูกค้าเดินเข้ามาปรึกษาวันนี้จะยื่นภาษีแหละ ก็อาจจะช่วยทบทวนนะว่าเอกสารในการยื่นภาษีเป็นยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นขอบเขตของการให้บริการที่ปรึกษาทางการเงินสำหรับผมแล้วจริงๆก็หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินได้เนี่ยก็อาจจะต้องมองตัวเองก่อนนะว่าวันนี้เรารู้ตรงไหนบ้างเราอยากทำตรงไหนบ้างแล้วเราสนใจเรื่องอะไรบ้างบางคนอาจจะทำเฉพาะฝั่ง investment อย่างเดียวการลงทุนอย่างเดียว บางคนทำเรื่องภาษีอย่างเดียวก็มีบางคนอาจจะมองเรื่องเจาะลึกนะผมสนใจเฉพาะแผนเกษียณลูกค้าอย่างเดียวหรือบางคนบอกว่าแผนในเรื่องของประกันชีวิตอย่างเดียวทบทวนทั้งประกันชีวิตทุนประกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับวงเงินสุขภาพเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ก็เป็นต้น
อืม
หรือที่สำคัญกว่านั้นก็อาจจะมองในกลุ่มของ เอฟ เอ บางคนก็อาจจะมองว่าผมต้องการที่จะโฟกัสลูกค้ากลุ่มที่เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือน อยากจะช่วยคนกลุ่มนี้เนาะอย่างครบวงจรเลยคือทำทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดก็เป็นไปได้ครับอยู่ในกรอบของการให้บริการอยู่
อืม
ครับอันนี้ก็อยากจะเล่าให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินมันก็มีมันก็มีทางเลือกให้เราไปได้หลายทางเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องพอเข้าใจก่อนว่าเออเราพอมีความรู้แค่ไหน ถ้าเราพอรู้แค่นี้เอาทำแค่นี้ก่อนนะถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวไปเรียนเพิ่มไปสอบไลเซนส์เพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อผมคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เรากำหนดได้เอง นะครับแล้วเราก็สามารถ หาความรู้ได้เพิ่มเติมนะครับแล้วยิ่งเรารู้เยอะเราก็ service ได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญตอนสุดท้ายคือรายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืม แสดงว่าพี่เมย์เจอ เอฟ เอ หลากหลายมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้เฉพาะว่าแบบต้องมาจาก โตมาจากฐานการเงิน หรือว่าแบบต้องทำงานธนาคารมาก่อน อยู่โบรกเกอร์มาก่อนแค่นั้น หลากหลายวงการเลยใช่ไหมคะแบบนี้
จริงๆผมว่าทุกๆคนสามารถเป็นที่ปรึกษาทางการเงินได้นะครับถ้าถ้า สนใจนะต้องบอกว่าสนใจก่อนแล้วก็ให้เวลากับ กับต้องเรียกว่าการอ่านหนังสือนิดนึงเพราะมันต้องสอบนะ พอสอบเสร็จแล้วมีไลเซนส์ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินซึ่งก็ต้องเรียนเพิ่มนะในมุมมองผมนะทักษะต่างก็ต้องเพิ่มเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าใครๆก็ทำได้จากที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอทั้งคนที่มาจากฝั่งธนาคารเนาะผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยก็อาจจะสนใจในอาชีพนี้ครับอาจจะทำงานอยู่แล้วนะแต่วันนี้อาจจะเกษียณแล้วอยากทำต่อ นะครับหรืออาจจะเป็นคนที่มีความสนใจทางการเงินเป็นนักลงทุนอยู่แล้วด้วยแต่อาชีพหลักของเขาเนี่ยอาจจะเป็นวิศวกรอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทอาจจะเจ้าหน้าที่ฝั่ง ไอ ที ก็ตามนะครับแต่มีความสนใจทางการเงินแล้วก็ลงทุนของตัวเองมาก่อนครับเขาก็สามารถไปสอบไลเซนส์ นะครับแล้วก็มาดูแลตัวเองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโดยมุมมองผมวันนี้เนี่ยมันเปิดกว้างแล้วครับไม่จำเป็นต้องเราเป็นใครไม่จำเป็นที่ต้องเราต้องมานั่งจำกัดว่าเอ้ย เอ่อกลัวทำไม่ได้นะนู่นนี่นั่นก็สอบไลเซนส์ก่อน นะครับอย่างเคสหลังๆที่ผมเจอวันนี้ที่ผมเจอค่อนข้างเยอะขึ้นก็คือกลุ่มคนที่ early retire ออกมานะครับหรือเพิ่งเกษียณออกมาแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ้ยเงินเขาเองต้องจัดการเองนะเขาก็ไปสอบไลเซนส์ นะครับแล้วก็เรามาขึ้นทะเบียนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็ดูแลเงินตัวเองกับเงินครอบครัว
อืม
อ่าอันนี้ก็ดูแลให้เงินงอกเงยด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เราเห็นถึงภาพการเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะบางคนก็จะบอกว่าพอพูดว่าเป็นอาชีพแล้วเนี่ย ก็จะมีรู้สึกว่าต้องทำเท่านี้เกษียณตอนไหน แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ เอฟ เอ เองเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องการเกษียณอายุจะเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้มีกรอบอายุเข้ามาผูกพันแล้วล่ะ ว่าจะต้องแบบโอ้ยยังไง และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้จะเริ่มต้นแบบไหนก็ได้เหมือนกัน ขอให้เป็นคนที่สนใจทางด้านการเงิน แล้วก็อยากจะรู้ ให้เข้าใจจริงๆว่าการวางแผนการเงินนั้นจะทำอย่างไร แล้วแบบนี้ โอ้โห มันเลยกลายเป็นแบบ เออ เข้าใจเลยค่ะพี่เมย์ตอนนี้ว่าทำไมเด็กๆหลายๆคนหรือว่าแบบคนรอบตัวแต่หลายๆคนสนใจคำนี้มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะแต่ว่าพอมาถึง
ครับ
อีกอันนึงที่แต่อยากรู้ค่ะพี่เมย์เราคิดว่าน่าจะค่อนข้างตรงกับชีวิตของหลายๆคนด้วยแหละพอพูดถึงยุค New Normal มันทำให้เราแบบมี
อืม
mindset เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพแตกต่างออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ ในมุมมองของพี่เมย์เองอยากรู้เลยค่ะว่าทำไมถึงมองว่า เอฟ เอ เนี่ยจึงเป็นอาชีพแห่งยุค New Normal ค่ะพี่เมย์
ครับ ก็จริงๆมันคำว่า new normal คือผมเรียกว่าถ้าแปลเป็นไทยในมุมมองคือยก standard ตัวใหม่นะมาตรฐานการให้บริการแบบใหม่ของของที่ปรึกษาทางการเงิน ซึ่งถ้าเป็นในอดีตเนี่ยผมคิดว่าแพลตฟอร์มยังไม่พร้อมเท่าไหร่ในอดีตนะสักสิบกว่าปีที่แล้วสมัยที่ผมเริ่มงานตรงนี้ใหม่ๆเกือบสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยผมคิดว่านั้นวันนั้นยังไม่พร้อมเท่าไหร่ในการทำอาชีพที่ปรึกษาทางการเงิน เพราะว่าเราเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่พร้อม เราต้องต้องติดกระดาษบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่งเอกสารต่างๆ มันอาจจะไม่พร้อม แต่วันนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในยุคดิจิทัลแล้วก็ New Normal ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มที่ช่วยรองรับการให้บริการหรือการดูแลลูกค้าผ่าน journey ทางออนไลน์ทั้งหมดสำหรับที่ปรึกษาทางการเงิน ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสำคัญที่สุด มันกลายเป็น online service ที่ยังมี human touch อยู่ เรายังคุยกับเขาได้นะ เรายังสื่อสารได้ให้ข้อมูลได้ แต่เรายังไม่ต้องเจอตัวก็ได้นะ เพราะวันนี้เรายังมียุคโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเขาสามารถ service ได้ในจังหวะที่ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือ ผมคิดว่าตรงนี้คือ key สำคัญ อันที่สองก็คืออยู่ที่ไหนก็ให้บริการได้ อยู่ที่ไหนความหมายคือลูกค้าอยู่ที่ไหน
อืม
เอฟ เอ อยู่ที่ไหนก็ยังให้บริการได้อยู่ อันนี้สำคัญมากๆเลยวันนี้นะครับ
ชอบเลยค่ะอันนี้
ผม ผมชอบอันนี้มากคือผมมองไว้ตั้งสมัยก่อนครับ เราเราเป็นโมเดลสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่า working anywhere นะ anywhere เรา
อืม
working ได้ แต่วันนี้ผมคิดว่า เอฟ เอ เนี่ย anywhere เหมือนกันนะ ผมอยู่สมมติว่าผมจะไปพักร้อนที่ภูเก็ตพาครอบครัวไปด้วยนะครับทำงาน work from home ไปด้วย ลูกเรียนหนังสือออนไลน์ไปด้วย แต่ผมยังให้บริการลูกค้าได้อยู่ผ่านทางออนไลน์ดิจิทัลนะครับ ซึ่งลูกค้าผมอาจจะอยู่เชียงใหม่ก็ได้ ลูกค้าผมอาจจะอยู่อีสานก็ได้นะ
อืม
อยู่ระยองก็ได้ ผมสามารถ Zoom call meeting ได้ แล้วยังให้บริการได้อยู่ อันนี้ผมคิดว่าอยู่ที่ไหนเราก็ให้บริการได้นะครับ แต่ว่าการที่จะเป็น เอฟ เอ อะครับ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวเนาะ มันก็ต้องสอบ license ด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าหลาย ๆ ท่านเริ่มเริ่มโฟกัสในส่วนนี้เนี่ยผ่านผ่าน license ให้ได้ก่อน แล้วก็เริ่มใช้แพลตฟอร์มที่ถูกต้อง ผมคิดว่าอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ เป็นอาชีพแห่งยุค New Normal แล้วใคร ๆ ก็ทำได้นะครับ แล้วก็เราอยู่ที่ไหนเราก็ให้บริการลูกค้าได้ครับ
อืมก็ถือว่าค่อนข้างออกมา ตอบโจทย์สำหรับคนในยุคนี้แหละ มันไม่ใช่แค่เฉพาะว่า New Normal แล้วจะถ้าเกิดกลับมาเป็นแบบปกติแล้วจะทำไม่ได้นะคะ มันก็ทำให้เราเห็นถึงพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไป แต่มันเป็นไปในทางที่ดีนะ บางทีเราพอพูดถึงคำว่า New Normal คนจะแบบแอบนึกว่าแบบ ไปโยงโควิดอย่างเดียว แต่พอมาฟังพี่เมย์พูดวันนี้ค่ะ จะเห็นเลยว่าคำว่า new normal เนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงโอกาสใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนาะ แล้วก็ เอฟ เอ หรือตัว Financial Advisor ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยทั้งเข้าใจในเรื่องของการลงทุนในแง่ของตัวเอง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปดูแลคนอื่น และที่สำคัญค่ะ ยังถือว่าเป็นอาชีพที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับทุกท่านได้นั่นเอง โอ้ พอฟังแบบนี้มันกลายเป็นว่า เอฟ เอ เองเนี่ย มันน่าจะต้องมีอะไรที่เราต้องคุยกันลึกกว่านี้แล้วนะคะพี่เมย์
อืม
เนอะ มันแค่อี
ครับ
พี น่าจะไม่พอล่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เรื่องราวของสายอาชีพที่เรียกว่าที่ปรึกษาการเงินหรือ Financial Advisor ติดตามกันไว้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเจาะประเด็นนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะ มีหลาย อี พี ให้ตามต่อเลยนะคะ สามารถรับฟังได้ทั้งตัวแอปพลิเคชัน Podcast ทุกอันที่ทุกท่านฟังอยู่ตอนนี้นะ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะฟังแบบเห็นหน้า ก็ไปดูทาง YouTube ของทาง FINNOMENA ก็ได้นะคะ หรือที่สำคัญไม่ใช่หรืออันนี้คือสำคัญเลยแหละ ถ้าเกิดใครนะคะ เริ่มแล้วรู้สึกว่าอยากสนใจในเรื่องของตัวอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ ก็สามารถเข้าไปทางเว็บไซต์ของ FINNOMENA นะ หรือว่าพิมพ์ง่ายๆสั้นๆเลยค่ะว่า finno dot me slash fa ขีดกลาง podcast ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เข้าไปศึกษากันได้นะคะ หรือถ้าเกิดอยากจะตามพวกเราในพอดแคสต์ก็เพิ่มเติมได้เลยนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะ ทั้งแต่แล้วก็ทางพี่เมย์เองก็อาจจะมาเกริ่นๆเป็นน้ำจิ้มให้ฟังก่อนเนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพ เอฟ เอ กันในแง่มุมไหนรอติดตามกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ FINNOMENA เปิดรับสมัคร ไอ ซี Play แล้ว สนใจเริ่มต้นในการเป็น เอฟ เอ มืออาชีพ มาเริ่มต้นกับ FINNOMENA ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟินโนมีน่า ดอท คอม สแลช ไฟแนนเชียล ขีด แอดไวเซอร์